ดูก่อนอานนท์ ถ้าประชาบดีโคตมี ให้รับประพฤติครุธรรมแปดจากพระผู้มีพระภาคโดยลำดับ คือ หนึ่ง ภิกษุณีแม้อุปสมบทแล้วหนึ่งร้อยพรรษา ก็พึงเคารพกราบไว้พระภิกษุแม้อุปสมบทได้วันเดียว สอง ภิกษุณีจะอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีพระภิกษุนั้นไม่ได้ ต้องอยู่ในอาวาสที่มีพระภิกษุ สาม ภิกษุณีจะต้องทำอุโบสถกรรม และรับฟังโอวาทจากสำนักภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน สี่ ภิกษุณีอยู่จำพรรษาแล้ว วันออกพรรษาต้องทำปวารณาในสำนักสงฆ์ทั้งสองฝ่าย คือภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ ห้า ภิกษุณีถ้าต้องอาบัติสังฆาทิเศษอยู่ปริวาสกรรม ต้องประพฤติมานัตในสงฆ์สองฝ่าย หก ภิกษุณีต้องอุปสมบทในสำนักสงฆ์สองฝ่าย หลังจากเป็นนางสิกขามานา รักษาสิกขาบทหกประการคือ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง เว้นจากการลักขโมย สาม เว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ สี่ เว้นจากการพูดเท็จ ห้า เว้นจากการดื่มสุราเมรัยและของมึนเมา หก เว้นจากการรับประทานอาหารในเวลาวิกาล ทั้งหกประการนี้มิให้ขาดตกบกพร่องเป็นเวลาสองปี ถ้าบกพร่องในระหว่างสองปี ต้องเริ่มปฏิบัติใหม่ เจ็ด ภิกษุณีจะกล่าวอโกสกถา คือด่าบริพาทภิกษุ ด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่งมิได้ แปด ภิกษุณีตั้งแต่วันอุปสมบทเป็นต้นไป พึงฟังโอวาทจากภิกษุเพียงฝ่ายเดียว จะให้โอวาทภิกษุมิได้
พระเถระจดจำนำเอาครุธรรมทั้งแปดประการนี้ มาแจ้งแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระนางนางได้สดับแล้ว มีพระทัยผ่องใสโสมนัส ยอมรับปฏิบัติได้ทุกประการ พระพุทธองค์จึงประทานการอุปสมบทให้แก่พระนานางสมเจตนา พร้อมสากยขัตติยนารีที่ติดตามมาด้วยทั้งหมด เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมี ได้อุปสมบทสำเร็จเป็นนางภิกษุณีแล้ว เรียนพระกรรมฐานในสำนักพระบรมศาสดา อุตสาหบำเพ็ญเพียรด้วยความไม่ประมาท ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยภิกษุณีบริวารทั้งห้าร้อยรูป และได้บำเพ็ญกิจพระศาสนาเต็มกำลังความสามารถ ลำดับต่อมา เมื่อพระศาสดาประทับณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงสถาปนาภิกษุณีในตำแหน่งเอตทัคคะหลายตำแหน่ง พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า พระนางมหาประชาบดีโคตมี เป็นผู้มีวัยวุฒิสูง คือรู้การนาน มีประสบการณ์มาก รู้เหตุการณ์ต่างๆมาตั้งแต่ต้น จึงทรงสถาปนาพระนางตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ในฝ่ายผู้รัตตัญญู คือผู้รู้ราตรีนาน จบแล้วครับผม